เปิดโฉมและความหมายเข็มกลัด โอ๊คสามีปอย ตรีชฎา เตรียมใส่วันผั่งเต๋ ชื่นมื่นไปอีกคู่สำหรับคู่ของปอย ตรีชฎา และโอ๊ค บรรลุ หงษ์หยก ที่ได้มีปาร์ตี้สละโสดไปแล้ว และจะมีพิธีฉลองมงคลสมรสเกิดขึ้นเร็วๆนี้ โดยจัดขึ้นที่ภูเก็ต ทางด้านแฟนเพจเฟซบุ๊กครอบครัวฝ่ายชาย บ้านอาเจ๊าะ โพสต์เผยเรื่องราวดีๆ เครื่องประดับอันมีค่าที่จะให้หนุ่มโอ๊คใส่นั้น โดยบอกว่าวันผั่งเต๋ จี้ตั้งใจจะให้โอ๊คใส่ไทเพนอันนี้ ถึงแม้ไม่ได้เป็นชิ้นที่อลังการที่สุดในครอบครัวเรามี แต่เป็นชิ้นที่ดีต่อใจหนึ่งอัน วันก่อนแต่งงาน ป้าจี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวด สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งศูนย์ เป็นที่มาของสมญานามอาม้าจี้ว่าเจ้าสาวห้าแสน ตั้งแต่วันนั้นมาชมเอกสารรับเงินจากธนาคารกรุงไทยที่บ้านอาเจ๊าะได้นะคะ เชยดีอะ ต่อมาเพจดังนางในเผยว่าจากรูปที่เขาเห็นเป็นเข็มกลัดติดเนคไทซึ่งพัฒนาขึ้นในปียุค หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นต้นมา แสดงว่าท่านผู้ออกคำสั่งทำนี้แอบทันสมัยนะเนี่ย เพราะถือเป็นทรงอันสมัยล่าสุด